สวัสดีครับ ผม F BorntoDev นะครับ สอนคอร์สเรียน Get Started with Azure App Service เริ่มต้นใช้งาน Microsoft Azure App Service นั่นเองครับ ปกตินะครับเราอาจจะเจอปัญหานะครับในการที่ deploy Web Application หรือว่า Web เอ พี ไอ ของเรานะครับ ขึ้นไปยัง Cloud แล้วนะครับ เราต้องจัดการ Infrastructure ต่างๆ อย่างวุ่นวายไปหมดนะครับ config ค่าต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ตัวคำสั่ง command หรือว่าคำสั่ง shell ต่างๆนะครับ วุ่นวายเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับตัว Azure App Service เนี่ยก็เป็นบริการแบบ PaaS นะครับ ก็คือเราเนี่ยทำแค่ตัว source code ตัวโค้ดของ Web Application ของเรานะครับ กับตัว Data นะครับ จัดการแค่ สอง ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ deploy ขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ Web App ของเราเนี่ยก็จะสามารถใช้งานพร้อมใช้งานได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกว่าตัว Azure App Service นะครับมีฟีเจอร์เด็ดๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งผมขอยกตัวอย่างด้วยกัน สี่ ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็คือตัว Authentication Authorization นะครับทำให้เราเนี่ยทำเว็บแอปพลิเคชันที่มีระบบล็อกอินโดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังต่อกับตัว provider เจ้าอื่นๆได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google Twitter หรือว่า GitHub นั่นเองครับ และส่วนที่สองนะครับ เราสามารถ deploy ได้จากหลายๆ แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GitHub Bitbucket หรือว่าจะเป็นวิธีการผ่าน เอฟ ที พี หรือว่าตัว ซี ไอ ซี ดี ผ่าน Azure DevOps ได้นั่นเองนะครับ และส่วนที่สามนะครับก็ยังมีฟีเจอร์สำหรับการทำ Auto Scale นะครับเพื่อที่จะให้เว็บแอปพลิเคชันของเรานะครับรองรับผู้ใช้งานจำนวนมาก ๆ ได้นั่นเองนะครับ และส่วนฟีเจอร์เด็ดตัวสุดท้ายนะครับ เราก็จะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า deployment slot นะครับ ก็จะสามารถ deploy ตัว slot หรือฟีเจอร์ใหม่ ๆ เข้าไปนะครับ บนตัว production ได้เลยนะครับ หรือตัวเว็บแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์ของเรา แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ตัวเวอร์ชันใหม่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็smooth นั่นเองครับผม สำหรับผู้เรียนที่ยังไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะครับ แนะนำให้มีพื้นฐานในส่วนของการทำเว็บแอปพลิเคชันหรือว่า Mobile Backend มาก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนนี้เราจะเป็นการ deploy ตัวเว็บแอปพลิเคชันเว็บ เอ พี ไอ หรือว่า Mobile Backend นะครับ ขึ้นมารันบน Cloud Microsoft Azure นั่นเองครับ สำหรับตัว Microsoft Azure นะครับ ก็เหมาะกับ Web Developer Mobile Developer นะครับ เพื่อที่จะนำตัวเว็บแอปต่างๆนะครับ deploy ขึ้นมาบน Cloud นั่นเองครับ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาต้องบอกว่าสำหรับ Azure เนี่ยเหมาะมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าเขามีตัวบริการที่ชื่อว่า Azure for Student นะครับ ซึ่งให้เครดิตกับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยใช้งานถึง หนึ่งร้อย เหรียญต่อปีเลยนั่นเองนะครับ เพียงแค่เอาตัวอีเมลนักเรียนนักศึกษาที่ผ่านการ Verify มาแล้วนะครับ มาสมัครใช้งานตัว Azure for Student นั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องผูกบัตรเครดิตต่างๆ นานาแม้แต่อย่างใดเลยนั่นเองครับ สรุปสุดท้ายนะครับ เหตุผลดีๆ ที่เราควรใช้ตัว Azure App Service นะครับ ก็คือ App Service เป็นบริการที่มีมาตรฐาน แล้วก็มีผู้ใช้งานทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศที่คอยพร้อมที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเราเวลาที่เราติดปัญหานะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังเป็นคลาวด์ที่สามารถใช้งานได้ง่าย ๆ แล้วก็ต่อได้หลายแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับทำให้การพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายนั่นเองครับ และคอร์สนี้นะครับเราก็เปิดให้เรียนกันอย่างฟรีๆเลยนะครับ ตั้งแต่เนื้อหาที่เป็นพื้นฐาน basic เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้คลาวด์มาก่อนครับ ก็สามารถเริ่มเรียนตั้งแต่คอร์สนี้ได้เลยนะครับ ไปจนถึงการที่เราเนี่ยสามารถ deploy เว็บแอปพลิเคชันด้วยภาษาต่างๆ แล้วก็ใช้งานได้จริง ๆ เลยนั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะครับ อย่ารอช้าครับ เราไปเรียนกันเลยครับ